กลับมาเจอกับจู๊ดดูบอลแล้วครับและค่ำคืนนี้ยังลุยกันต่อกับฟุตบอลโลกครับและไปที่โซนยุโรปกันเหมือนเดิมที่ค่ำคืนนี้7คู่ต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับและจู๊ดคัดสรรคู่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับจัดเตรียมไว้ให้ได้เข้าวินกันอยู่แล้ววิเคราะห์ให้แล้ววันนี้เลยครับเตรียมรับทัศนะบอลกับจู๊ดได้เลยโดยเฉพาะกับคู่ VIP ครับที่คืนนี้จัดมาให้ฝรั่งเศสครับผมก็พร้อมลุยเยอรมันก็เช่นกันครับมาแก้ตัวกันต่อแล้วครับกับรอบเก็บแต้มแล้ววันนี้ครับผมใครสนใจคู่ VIP ของจู๊ดครับแค่ทักทายมาหาจู๊ดกันที่ jd66 หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างครับพร้อมพาเข้าวินทันทีแค่ติดตามจู๊ดเอาไว้มาเป็นทีมเดียวกันเท่านั้นเองครับและก่อนที่เราจะไปลุยกันค่ำคืนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลด้วยนะครับและยังมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกรับรางวัลกันอีกด้วยตามจู๊ดดูบอลมาได้เลยครับ และก่อนที่เราจะไปลุยกันครับสรุปสกอร์เมื่อคืนนี้กันหน่อยนะครับเริ่มกันที่กิจกรรมทายสกอร์กันก่อนเลยนะครับมอลตาเปิดบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับและคู่นี้ก็เป็นเนเธอร์แลนด์แล้วครับที่ไม่พลาดแล้วครับยิงเข้าไปถึง0-4 กันเลยทีเดียวครับจบสวยกันไปเก็บอีก3แต้มครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับใครทายถูกครับคู่นี้0-4 มารับรางวัลกับจู๊ดได้เลยที่กลุ่มหลังบ้านครับกับ JD66 ส่วนใครที่ยังทายไม่ถูกครับเดี๋ยวมีให้ได้ลุ้นกันทุกๆคืนนะครับคู่แรก VIP จัดไปและสำหรับคู่ VIP เมื่อคืนนี้ครับก็บวกเข้าวินมาอย่างสวยงามนะครับ3แนวทางเจ้าอีก1ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเนเธอร์แลนด์นะครับที่ชนะ0-4 ฟินแลนด์ครับเอาชนะลิทัวเนีย2-1 คู่นี้เจ้ากันไปออสเตรียนะครับบุกยิงยับเยินสุดๆครับเอาชนะซานมาริโนถึง10-0แล้วครับและคู่ของทีมชาติไทยครับเจอกับจีนไทเปแล้วครับก็ชนะได้แค่2-0 ไม่เกินเลยครับลุ้นกับไทเปก็เลยพาเข้าวินกันไปคู่นี้ครับจบสวยกันไปแล้วครับ VIP ของจูดเข้าถึง3แนวทางนะครับเจ้าอีก1ใครตามกันอยู่ยินดีด้วยนะครับและถ้าใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้ครับผมทักทายมาหาจูดกันเลย JD66 ครับพร้อมเสิร์ฟให้อยู่แล้วส่วนคู่ธรรมดาเมื่อคืนนี้ครับก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันเข้าวินกันไปชุดใหญ่ๆเลยทีเดียวแหละครับไม่ว่าจะเช็คครับที่ยังเสมอโครเอเชีย0-0เข้าวินสกอร์ต่ำก็ด้วยแหละครับสกอตแลนด์ครับเอาชนะกรีซ3-1 เป็นไปตามคาดครับบุกยิงสวยๆกันไปเข้าวินเช่นกันเดนมาร์กครับเอาชนะเบลารุสถึง0-6แล้วครับกดยับกันไปแล้วครับคู่นี้สกอร์สูงก็ไปถึงด้วยแล้วครับและคู่ของบอสเนียไปเยือนไซปรัสแล้วครับไม่น่าเชื่อแล้วครับดวงซวยสุดๆแล้วครับบอสเนียจะจบเกมอยู่แล้วแล้วครับมาเสียจุดโทษแล้วครับในช่วงต่อเวลาพิเศษช่วงท้ายเลยด้วยแล้วครับทำให้เสมอกันไป2-2 เลยเข้าวินกันที่สกอร์สูงแทนแล้วครับและคู่สุดท้ายครับหมู่เกาะแฟโรทำได้สวยครับเอาชนะมอนเตเนโกถึง4-0 คู่นี้เข้าวินไปเช่นกันใครตามแนวทางของจูดคู่ธรรมดากันอยู่เมื่อคืนนี้ครับยินดีด้วยนะครับชุดใหญ่กันไปเลยละครับและก็ VIP ของจูดด้วยละครับที่เข้าวินกันไปใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้ครับเหมือนเดิม JD66 หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างครับแอดไลน์มาเจอกับจูดได้เลยเดี๋ยวจัดชุดใหญ่แบบนี้ทุกๆคืนละครับกดติดตามกดแจ้งเตือนเอาไว้ละครับจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้ละครับกับการเสิร์ฟเข้าวินของจู๊ดดูบอลและสำหรับวันนี้ครับจะมีคู่อะไรกันต่อให้ได้ลุยกันบ้างตามจู๊ดดูบอลกันมาเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ และวันนี้ครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับลุยกันยาวๆครับผมเวลา 01:45 นาทีทุกๆคู่ครับ7คู่ยาวๆไป และคู่นี้ครับผมกับคู่ VIP คู่แรกของจู๊ดเปิดให้มีกิจกรรมทายสกอร์รับรางวัลกันด้วยนะครับเตรียมตัวกันได้เลย และคู่นี้มากันที่กลุ่ม D ครับโซนยุโรปนะครับกับการเปิดบ้านของฝรั่งเศส ที่ตอนนี้ครับพวกเขานำเป็นจ่าฝูงอันดับที่ 1 ของกลุ่มครับเก็บมาได้ 6 แต้มเต็มๆครับจาก 2 นัดที่ผ่านมาคืนนี้เตรียมเปิดบ้านเจอกับอาเซอร์ไบจานครับที่ยังติดอยู่ท้ายของกลุ่มนะครับอันดับที่ 4 มีแค่ 1 แต้มเท่านั้นแหละครับในตอนนี้และเกมนี้ยังต้องไปเยือนฝรั่งเศสกันอีกด้วยนะครับรับศึกหนักกันหน่อยนะครับแต่ด้วยการลุ้นเข้าวินค่ำคืนนี้ครับไม่ได้ง่ายอย่างแน่นอนเพราะฝรั่งเศสเปิดสกอร์แรกครับมาให้ถึง 4 ลูกกันเลยทีเดียวแล้วครับก่อนแข่งค่ำคืนนี้จะไหลไปทางไหนก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับแต่แน่นอนว่าเยอะแน่ๆครับค่ำคืนนี้ที่สกอร์จัดมาให้ครับและเกมนี้จบกันที่สกอร์เท่าไหร่แล้วครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อและคู่นี้ VIP ของจู๊ดไม่ต้องห่วงแล้วครับเพราะจัดวิเคราะห์ไว้ให้แล้วละครับเตรียมทีเด็ดให้สำหรับทุกๆคนใครสนใจคู่นี้ครับทักทายมาหาจู๊ดกันได้ที่ JD66 ครับเดี๋ยวจัดเสิร์ฟตรงถึงมือทันทีแค่มาเป็นทีมรายการเป็นครอบครัวรายการกับจู๊ดดูบอลเท่านั้นครับและอย่าลืมนะครับว่าคู่นี้มีกิจกรรมทายสกอร์ให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับแค่ทำตามกติกาเท่านั้นแหละครับง่ายๆพิมพ์สกอร์ใต้คลิปข้างล่างกันมาครับแล้วแคปภาพส่งให้จู๊ดดูบอลที่ JD66 ครับในกลุ่มไลน์หลังบ้านใครทายถูกรอรับบอลกับจู๊ดได้เลยนะครับก่อนที่เกมจะเริ่มเท่านั้นนะครับ 01:45 นาทีอย่าลืมพิมพ์มาทายสกอร์กันแล้วครับขอให้ทุกคนโชคดีเข้าวินและเตรียมรับรางวัลกันแล้วครับส่วนแนวทางก็จัดให้เหมือนเดิมในกลุ่มหลังบ้านเช่นกันแล้วเจอกันครับ JD66 เดี๋ยวจู๊ดดูบอลจัดให้ มาต่อกันคู่ที่ 2 ครับ และคู่นี้ก็จัดเป็น VIP กันต่อเนื่องไปเลยแหละครับ เวลาเดียวกันครับที่ 1:45 นาทีที่คู่นี้อยู่กันที่กลุ่ม A แหละครับโซนยุโรปกับการเปิดบ้านของเยอรมันครับที่ตอนนี้ครับพวกเขาผ่านไป 2 เกมแต่ยังอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มเท่านั้นแหละครับมี 3 แต้มในตอนนี้เตรียมเปิดบ้านคืนนี้ครับผมเป็นโอกาสดีแล้วครับที่จะเก็บอีก 3 แต้มในการเจอกับลักเซมเบิร์กนะครับแต่ค่ำคืนนี้ก็ยังต้องลุ้นกันต่อว่าเกมนี้ครับการเปิดบ้านของเยอรมันจะยิงยับได้หรือเปล่านะครับพอคืนนี้ก็ให้สกอร์มาถึงเกือบ 3 ลูกเลยละครับ 2.75 ในตอนนี้แหละครับยังต้องลุ้นยังต้องตามเชียร์กันต่อว่าค่ำคืนนี้ครับจะเป็นเยอรมันหรือว่าลักเซมเบิร์กครับที่จะพาเข้าวินกันและคู่นี้เหมือนเดิมครับกับคู่ VIP ของจู๊ดจัดวิเคราะห์เจาะลึกไว้ให้แล้วล่ะครับใครสนใจอยากเข้าวินไปกับจู๊ดทักทายมารับแนวทางกันได้ครับที่ JD66 และนอกเหนือจากคู่ VIP 2 คู่ค่ำคืนนี้ครับในรอบยังมีคู่นอกรอบ VIP อีกมากมายสเต็ปต่างๆให้ได้เข้าวินกันอีกด้วยละครับแค่มาเป็นทีมในการกับจู๊ดเท่านั้นไม่ว่าจะคู่ไหนที่น่าสนใจกับการเข้าวินเดี๋ยวจะเสิร์ฟตรงถึงมือทันทีครับมาลุยไปพร้อมกันได้เลยกับจู๊ดดูบอล JD66 ยินดีต้อนรับทุกๆคนครับ และก็จบจาก 2 คู่ VIP กันไปแล้วมาลุยกันคู่ที่ 3 กันเลยละครับและคู่นี้ครับไปกันที่กลุ่ม J ละครับกับการเปิดบ้านของเบลเยียมที่ตอนนี้ครับอยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่มแล้วละครับมี 10 แต้มเตรียมเปิดบ้านคืนนี้รับทีมเยือนอย่างมาซิโดเนียเหนือครับที่นำอยู่จ่าฝูงอันดับที่ 1 มี 11 แต้มแล้วครับแต่ก็ยังแข่งมากกว่าเบลเยียม 1 นัดที่ 5 เกมครับเบลเยียมตอนนี้เลยได้เปรียบมากกว่าครับที่แข่งน้อยกว่า 1 นัด 4 เกมคืนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าใครจะขึ้นจ่าฝูงได้สำเร็จเพราะตอนนี้ครับก็มีเวลส์ครับที่ตามหลังมาติดๆกันอีกด้วยครับ มีคะแนนเท่ากับเบลเยียมเลยนะครับและสำหรับเกมนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตาดูมากๆนะครับพอ2ทีมเดือดค่ำคืนนี้แย่งอันดับที่1กันแล้วครับในช่วงโค้งสุดท้ายและเบลเยียมตอนนี้ครับกำลังดูเดือดกับผลงานของพวกเขาด้วยแล้วครับที่เกมแรกเปิดรอบเก็บแต้มเนี่ยนะครับเจอกับมาซิโดเนียเหนือครับด้วยการออกไปเยือนทำได้แค่เสมอ1-1 เท่านั้นแต่3เกมที่เหลือของพวกเขาครับชนะมาได้ทั้งหมดแล้วครับและล่าสุดชนะขาดลอยกับลิกเตนสไตน์ด้วยแล้วครับและคาซัคสถานยิงไป6-0 2เกมติดต่อกันเย่าเยือนครับเจอกับเบลส์ครับผมเฉือนชนะไปได้อีก3-2ด้วยแล้วครับเฉียดฉิวไปนิดนึงแต่ก็ยังเก็บ3แต้มมาได้และคืนนี้ครับเตรียมเปิดบ้านเจอกับมาซิโดเนียเหนืออีกครั้งหนึ่งเลยครับที่5นัดแรกของพวกเขาครับยังไม่พลาดแพ้ใครเช่นกันมีเสมอไป2เกมกับเวลส์และเบลเยียมนี่แหละครับที่เหลืออีก3นัดชนะมาได้ทั้งหมดเพิ่งเปิดบ้านถล่มลิกเตนสไตน์ไปอีก5-0 กันเลยด้วยนะครับและด้วยการเจอกันที่ผ่านมาครับเบลเยียมเคยเอาชนะได้แค่2นัดติดต่อกันครับเมื่อปี 2013 นะครับแต่ล่าสุดกลับมาเจอกันอีกครั้งก็ทำได้แค่เสมอกันเท่านั้นแหละครับทำให้ค่ำคืนนี้กับการเปิดบ้านของเบลเยียมยังต้องแก้มือกันต่อและได้เล่นบ้านของตัวเองแน่นอนว่าได้เปรียบกว่าอยู่แล้วละครับและด้วยฟอร์มที่กำลังร้อนแรงในตอนนี้เกมเหย้าของพวกเขาครับเลยน่าสนใจมากๆเลยครับและด้วยสกอร์ที่เปิดมา2ลูกเต็มๆคืนนี้ครับอาจจะดูสูงไปหน่อยแต่ด้วยความได้เปรียบและระดับทีมที่ดีกว่าอยู่แล้วละครับขุมกำลังต่างๆก็เหนือกว่าแน่นอนทำให้คืนนี้กับเบลเยียมครับยังน่าลุ้นและน่าเชียร์พวกเขาไปต่อละครับถึงแม้จะเปิดเลทมา2ลูกกันก็ตามนะครับนัดนี้จู๊ดมองว่าราคามาให้ขนาดนี้ยังไงเบลเยียมก็จัดให้ได้แล้วครับคืนนี้ยังมีโอกาสไปถึงและผ่าเข้าวินจัดกับเบลเยียมไปเลยนะครับนัดนี้มีจบสกอร์3-0 4-0 ครับเชื่อมือพวกเขาได้เลยถึงแม้เกมแรกจะทำได้แค่เสมอกับการไปเยือนครับแต่คืนนี้เปิดบ้านกินขาดครับและยังมีเวลส์ที่ตามหลังมาติดๆอีกด้วยยังไงก็ต้องเร่งเครื่องหนีให้ห่างให้ได้นะครับทำให้นัดนี้จัดไปกับเบลเยียมขึ้นจ่าฝูงสำเร็จ มาต่อกันคู่ที่ 4 กันเลยละครับและคู่นี้ไปกันที่กลุ่ม B กันบ้างละครับในนัดที่ 3 รอบเก็บแต้มครับที่เกมนี้อยู่ที่การเปิดบ้านของสวีเดนที่ตอนนี้มีคะแนนแค่ 1 คะแนนเท่านั้นแหละครับอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มเตรียมเปิดบ้านค่ำคืนนี้เจอกับหัวตารางอย่างสวิตเซอร์แลนด์กันอีกด้วยละครับที่นำจูจ่าฝูงมี 6 แต้มกันเต็มๆจาก 2 นัดที่ผ่านมาไม่พลาดแพ้ใครครับเจ้าบ้านสวีเดนตอนนี้ครับผลงานยังไม่เข้าที่เข้าทางกันเลยละครับแม้จะมีขุมกำลังหลักอย่างอิซักก็ตามนะครับแต่พวกเขาก็ยังทำผลงานได้ไม่สวยงามสักเท่าไหร่นะครับกับเกมแรกออกไปเยือนสโลวีเนียทำได้แค่เสมอ2-2 แบ่งแต้มกันไปเท่านั้นและการไปเยือนโคโซโวครับก็พลาดแพ้มาถึง2-0 กันเลยด้วยนะครับทำให้คืนนี้ครับกลับมาเปิดบ้านนัดแรกในรอบเก็บแต้มพวกเขายังต้องแก้มือกันต่อแต่เกมนี้ครับดูแล้วจะไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วครับพอต้องเจอกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วครับที่ผลงานตอนนี้ไปได้สวยเลยทีเดียวแล้วครับกับ2เกมแรกที่เอาชนะมาได้ทั้งหมดแล้วครับถึงแม้จะเป็นเกมเปิดบ้านทั้ง2นัดครับแต่พวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีเอาชนะทั้งโคโซโวและสโลวีเนียมาได้แล้วครับเก็บคลีนชีตกันไป2นัดติด 4-0 3-0 ครับยิงขาดลอยกันไป มาเกมนี้ครับลุยเกมเยือนไปนัดแรกในรายการนี้เช่นกันแหละครับและการเจอกันในบอลโลกที่ผ่านมาก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ครับที่พลาดแพ้ไปก่อนนะครับ1-0 ด้วยกันแหละครับคืนนี้ได้กลับมาแก้มือกันใหม่แล้วครับผ่านมาหลายปีแล้วและด้วยผลงานค่ำคืนนี้ครับก็ดูจะกินกันลงยากแน่นอนครับกับสกอร์ที่เปิดมาให้เสมอกันอีกด้วยในเกมนี้เจ้าบ้านอย่างสวีเดนครับแน่นอนว่าเปิดบ้านได้เปรียบมากกว่าแต่ด้วยผลงานของพวกเขาที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางในตอนนี้ครับการจะลุยปิดจ็อบกับสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับอย่างที่บอกไปจากค่ำคืนนี้ครับมีเหลือ 11 คนเต็มๆไม่โดนใบแดงกันไปก่อนนะครับนัดนี้จูดมองว่าน่าจะกินกันไม่ลงแล้วครับมีแบ่งแต้มกันไปฉะนั้นจบเสมอครับหรือถ้าจะลุ้นกันจริงๆครับผมกับสกอร์เสมอคืนนี้ก็ให้สวิตเซอร์แลนด์ไปดีกว่าครับโดยความพร้อมและฟอร์มที่ดีกว่าครับอย่างน้อยคืนนี้มีโอกาสเฉือนชนะได้นะครับแต่ถ้าจะให้ลุ้นง่ายกว่านั้นครับจูดมองไปที่สกอร์สูงมากกว่าครับที่ค่ำคืนนี้มีเสมอกัน2-2 ยิงยับยับกันไปอยู่ที่สกอร์สูงดูอุ่นใจมากกว่านะครับลองเลือกเข้าวินกันดูจูดบอลจัดมาให้ มาต่อกันคู่ที่ 5 ครับผมคู่นี้ไปกันที่กลุ่ม D เลยครับนัดที่ 3 รอบเก็บแต้มเช่นกันและเกมนี้ครับอยู่ที่การเปิดบ้านของไอซ์แลนด์ครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่มมี 3 แต้มเตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับยูเครนครับที่ตามมาเป็นอันดับที่ 3 ของกลุ่มครับมี 1 แต้มเท่านั้นในตอนนี้และมีแต้มเท่ากับอาเซอร์ไบจานด้วยนะครับทีมท้ายตารางยังต้องลุยกันต่อแล้วครับในนัดที่ 3 คืนนี้ครับไอซ์แลนด์ครับคืนนี้กลับมาเปิดบ้านของตัวเองกันต่อครับจาก 2 นัดแรกครับผมเปิดบ้านเอาชนะอาเซอร์ไบจานขาดลอย 5-0 ครับส่วนเกมเยือนบ้านของฝรั่งเศสครับพลาดแพ้ไปก็จริงเลยครับแต่ก็แค่ 2-1 เท่านั้นไม่แย่ครับลูกเดียวเท่านั้นเกมนี้ครับผมกลับมาเปิดบ้านเจอกับยูเครนกันต่อแล้วครับที่ 2 นัดแรกของพวกเขาครับยังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับแพ้คาบ้านให้กับฝรั่งเศสไปก่อน 0-2 ครับและล่าสุดเจอกับอาเซอร์ไบจานก็ทำได้แค่เสมอกับการไปเยือนกันเท่านั้นขนาดว่าเจอกับทีมที่อ่อนที่สุดในกลุ่มนี้นั่นแหละครับอย่างอาเซอร์ไบจานยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเกมนี้มาเจอกับไอซ์แลนด์กันอีกด้วยนะครับที่ผ่านมาในการเจอกันครับยูเครนก็พ่ายแพ้กับไอซ์แลนด์ด้วยการออกไปเยือนนี่แหละครับมีแต่เกมเปิดบ้านของยูเครนเท่านั้นที่ยังพอเก็บชัยชนะและยังเสมอมาได้แหละครับทำให้ค่ำคืนนี้ครับด้วยสกอร์ 0.25 ของยูเครนในการไปเยือนดูแล้วชื่อชั้นของพวกเขาและขุมกำลังอาจจะดีกว่าก็ตามครับแต่เกมนี้กับการไปเยือนบ้านของไอซ์แลนด์ครับยังคงเสียเปรียบอยู่แน่นอนแหละครับและด้วยฟอร์มตอนนี้ที่ยังขาดความสม่ำเสมอกันไปเยอะดูแล้วคืนนี้คงกดกันไม่ลงแน่ๆแล้วครับนัดนี้จูดมองไปที่เจ้าบ้านอย่างไอซ์แลนด์มากกว่าครับยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจแล้วครับในตอนนี้ผลงานในบ้านก็ทำได้ดีคืนนี้ครับผมอย่างน้อยก็เสมอกันไปแบ่งแต้มกันอีก1คู่ครับนัดนี้ไปกับไอซ์แลนด์อุ่นใจมากกว่าครับหรือจะไปกับสกอร์ต่ำก็ได้ค่ำคืนนี้มีจบ 1-1 0-0 ไม่เกินแน่นอน และมาถึงคู่ที่6แล้วครับคู่นี้เวลา 01:45 น.เช่นกันนะครับยาวๆกันไปที่เกมนี้ครับผมมาที่กลุ่ม A แหละครับอีก2ทีมที่เหลือแล้วครับกลุ่มเดียวกับเยอรมันและนัดนี้ครับไปที่การเปิดบ้านของไอร์แลนด์เหนือครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่2ของกลุ่มแล้วครับมี3แต้มมีแต้มเท่ากับเยอรมันในตอนนี้แหละครับและคืนนี้เตรียมเปิดบ้านเจอกับสโลวาเกียผู้นำจ่าฝูงของกลุ่มแล้วครับเก็บ6แต้มเต็มๆจาก2นัดที่ผ่านมาครับคืนนี้มาลุยกันต่อครับในนัดที่3ของรอบเก็บแต้ม กับเกมนี้ครับผมไอร์แลนด์เหนือครับกลับมาเปิดบ้านนัดแรกในรอบเก็บแต้มกันต่อครับจากที่ 2 เกมแรกของพวกเขาครับออกไปเยือนกันทั้งหมดและเอาชนะลักเซมเบิร์กกันไป 1 เกม 1-3 ครับและก็มาพลาดแพ้ให้กับเยอรมันล่าสุดกันอีก 3-1 ก็ไม่ได้ผิดคาดอยู่แล้วละครับที่จะแพ้ให้กับเยอรมันแต่ก็เป็นไอร์แลนด์เหนือครับที่พาเข้าวินกับราคารองมาได้ละครับเกมนี้กลับมาเปิดบ้านกันต่อเจอกับสโลวาเกียครับที่ผลงานของพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวละครับกับ 2 เกมแรกชนะได้ทั้งหมดชนะเยอรมัน 2-0 ในเกมเปิดบ้านครับและเยือนเอาชนะลักเซมเบิร์กไปอีก 0-1 ครับเฉือนชนะ 1 ลูกเท่านั้นแต่ก็ยังพาเข้าวินมาได้ทั้ง 2 เกมนำจ่าฝูงต่อเนื่องกันไปแล้วครับและด้วยการเจอกันในช่วงหลังที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมกินกันไม่ลงกันอีกด้วยแหละครับเป็นการจบด้วยการเสมอกันไปทั้ง 2 เกมจากฟุตบอลยูโรนะครับปี 2022 เสมอกันไป 1-1 นะครับและค่ำคืนนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งไอร์แลนด์เหนือครับผมได้เปิดบ้านกันต่อครับแน่นอนว่าได้เปรียบกว่าอยู่แล้วและด้วยผลงานของสโลวาเกียครับที่กำลังมั่นใจมากๆค่ำคืนนี้แน่นอนครับว่าพวกเขาเป็นต่ออยู่แล้วแหละครับแต่ด้วยสกอร์ที่ให้ไอร์แลนด์เหนือเปิดสกอร์มา 0.25 ค่ำคืนนี้ถือว่าน่าสนใจยิ่งกว่าครับเพราะพวกเขาดูเป็นรองกว่ากับผลงานที่ผ่านมาแต่เกมนี้ครับยังเปิดราคามาให้ครับคืนนี้จูเลยขออยู่ลุ้นกับเจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์เหนือกันไปดีกว่าครับถึงแม้ตอนนี้จะดูเป็นรองกว่าก็ตามนะครับแต่เมื่อสกอร์เปิดมาแล้วนัดนี้มีโอกาสเฉือนชนะสโลวาเกียได้แน่นอนแล้วครับอย่างน้อยคืนนี้ก็1ลูกเฉือนชนะกันไปกับไอซ์แลนด์เหนือกันเลยละครับเกมนี้เชื่อมือพวกเขาได้ละครับหรือจะไปกับสกอร์ต่ำก็ได้ละครับมี 1-0 2-0 ไม่เกินละครับและมาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่ 7 ในค่ำคืนนี้ครับเวลาเดียวกันยาวๆกันไป ตี 1:45 นาทีครับและปิดท้ายคู่นี้กันที่เกมเปิดบ้านของโคโซโวครับที่ตอนนี้พวกเขามี 3 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่มเตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับสโลวีเนียครับที่ยังติดอยู่ท้ายสุดของกลุ่มกันอยู่แล้วครับมี 1 แต้มเท่านั้นเท่ากับสวีเดนแล้วครับแตกต่างกันที่ผลได้เสียเท่านั้นแหละครับและคืนนี้ยังต้องลุยกันต่อครับเพื่อหา 3 แต้มให้ได้กับนัดที่ 2 ของรอบเก็บแต้มคืนนี้กระผมโคโซโวได้กลับมาเปิดบ้านครับจากนัดแรกล่าสุดของพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะสวีเดนกันไป 2-0 อย่างสวยงามครับถึงแม้เกมแรกจะพลาดแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์กันไปก่อนในการไปเยือนอย่างยับเยินถึง 4-0 ก็ตามแต่ล่าสุดครับก็กลับมาเก็บ 3 แต้มและเรียกความมั่นใจอีก1ครั้งครับนัดนี้ยังได้เปิดบ้านกันต่อด้วยและได้เจอกับสโลวีเนียครับที่ผลงานตอนนี้น่าเป็นห่วงมากๆอยู่แล้วละครับนัดแรกแบ่งแต้มกับสวีเดนกันไปในบ้านครับสำเร็จแต่กับเกมเยือนครับเสียเปรียบอยู่แล้วละครับและล่าสุดแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์อย่างยับเยินมาเช่นกัน 3-0 ครับมาเกมนี้ครับผมไปเยือนโคโซโวกันต่อครับถึงการเจอกันที่ผ่านมาจะเคยเอาชนะโคโซโวทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนมาก็ตามเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ด้วยผลงานของโคโซโวครับที่พัฒนาไปไกลมากๆนะครับและเกมเปิดบ้านของพวกเขาก็เอาชนะสวีเดนมาได้อีกด้วยนะครับอย่างน้อยค่ำคืนนี้เล่นในบ้านยิ่งได้เปรียบมากกว่าครับถึงแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองในเกมนี้แต่ด้วยสกอร์ที่เปิดมาให้ 0.25 ของโคโซโวตามสถานการณ์ตอนนี้ครับเกมนี้ไปลุ้นกับโคโซโวกันเลยดีกว่าละครับนัดนี้เปิดบ้านอย่างสวยมากกว่าครับกับสโลวีเนียตอนนี้ไม่น่าจะลุ้นกันแล้วยิ่งต้องไปเยือนอีกด้วยละครับยิ่งเสียเปรียบนัดนี้มี 1-0 2-0 จบเกมกันไปตามเชียร์โคโซโวกันได้เลยละครับปิดจ็อบในบ้านได้เหมือนเดิมครับขณะสวีเดนยังเอาไม่อยู่ละครับเกมนี้โคโซโวกินขาดได้เหมือนเดิม และก็จบไปแล้วทั้งหมด 7 คู่ในค่ำคืนนี้แหละครับกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับที่เข้ามาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายกันแล้วและแต่ละคู่น่าสนใจแน่นอนครับที่คัดสรรมาให้วิเคราะห์ไว้ให้แล้วละครับยิ่งโดยเฉพาะกับ VIP ของจูครับใครสนใจทักทายมารับแนวทางกันได้เลยนะครับที่ JD66 ฝรั่งเศสอาเซอร์ไบจานเยอรมันกับลักเซมเบิร์กครับคู่เด็ดคู่เดือดกันทั้งนั้นเลยละครับแค่ติดตามจู๊ดเอาไว้มาเป็นทีมเดียวกันเท่านั้นกับ JD66 เพราะนอกเหนือจากคู่วันนี้นะครับยังมีอีกหลายๆคู่วันอื่นๆครับให้ได้ลุ้นกันยาวๆไปเลยคู่นอกรอบในรอบ VIP ของจู๊ดจัดชุดใหญ่เข้าวินกันไปนะครับตามมาเจอกันได้ครับกับ JD66 ส่วนคู่ธรรมดาคืนนี้ครับทวนให้อีกครั้งหนึ่งเบลเยียมเจอกับมาซิโดเนียเหนือครับนัดนี้ไปกับเบลเยียมกันเลยเลยครับคืนนี้เลทมาสูงแต่ถล่มยับแน่นอน 3-0 4-0 ไปถึงสกอร์สูงก็น่าลุ้นอีกด้วยกับเบลเยียมครับคู่ที่2ครับสวีเดนเปิดบ้านเจอกับสวิตเซอร์แลนด์เกมนี้มีสูสีกินกันลงยากแล้วครับสวีเดนตอนนี้ผลงานย่ำแย่แล้วครับนัดนี้เลยไปกับสวิตเซอร์แลนด์ดีกว่านะครับอย่างน้อยมีโอกาสเฉือนชนะไม่ค่ำคืนนี้ก็เสมอกันไปแล้วครับไปกับสวิตเซอร์แลนด์และสกอร์สูงกันได้เลย 2-2 จบเกมแบ่งแต้มกันไปครับและคู่ที่ 3 ไอซ์แลนด์เปิดบ้านเจอกับยูเครนเกมนี้ไปกับเจ้าบ้านไอซ์แลนด์กันก็พอครับที่ค่ำคืนนี้เตรียมเปิดบ้านยังเสมอกับยูเครนอยู่แล้วละครับในบ้านยังคงได้เปรียบเกมนี้ 1-1 0-0 สกอร์ต่ำแบ่งแต้มกันไปอีกเช่นกันและคู่ที่ 4 ไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านเจอกับสโลวาเกียเกมนี้ครับผมจูดให้จัดไปที่ไอร์แลนด์เหนือกันดีกว่าครับด้วยเลทที่เปิดมาให้พวกเขาเป็นทีมต่อ 0.25 ค่ำคืนนี้กับทีมจ่าฝูงอย่างสโลวาเกียนะครับสกอร์ยังไม่เข้าข้างเลยนะครับทำให้เกมนี้ไปกับไอร์แลนด์เหนือกันเลยมีโอกาสเฉือนชนะผ่าเข้าวินกันไปครับเกมเปิดบ้านยังคงแข็งแกร่งคืนนี้เตรียมปิดจ็อบได้แน่นอนครับ 1-0 2-0 หรือจะไปที่สกอร์ต่ำเลยก็ได้นะครับปลอดภัยมากกว่าที่เกมนี้จะยิงไม่ถึงแน่นอน2ลูกรวมยังไงก็กินขาดครับและคู่สุดท้ายครับผมโคโซโวเปิดบ้านเจอกับสโลวีเนียครับนัดนี้ไปกับโคโซโวกันเลยผลงานพวกเขาดูดีกว่าครับเกมเปิดบ้านก็เอาชนะสวีเดนมาแล้วนัดนี้ยังคงชนะได้ต่อเนื่องเลยครับ 1-0 2-0 กับโคโซโวสกอร์ต่ำก็ได้เช่นกันครับแนวทางไหนก็ได้จูจัดให้เข้าวินยาวๆกันไปค่ำคืนนี้เลือกกันได้เลยละครับและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นแนวทางของจู๊ด5คู่ธรรมดาครับและอีก2คู่ VIP ใครสนใจคู่ไหนชอบแนวทางอะไรจัดเข้าวินกันไปจู๊ดวิเคราะห์มาให้แล้ววันนี้เลยครับกับทีเด็ดต่างๆรับทัศนะของจู๊ดเข้าวินกันได้เลยนะครับโดยเฉพาะกับคู่ VIP ครับใครสนใจก็มาเจอกันครับที่ JD66 หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับก็มาเจอจู๊ดได้เช่นกันจัดเตรียมทุกๆอย่างไว้ให้แล้วนะครับขอให้ทุกคนได้เข้าวินเท่านั้นก็พอจู๊ดพร้อมเสิร์ฟทุกแนวทางทันทีครับและก่อนที่เราจะกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลด้วยนะครับวันพรุ่งนี้ยังมีรออยู่ครับ7คู่9คู่จัดไปกับจู๊ดดูบอลครับ